ระหว่างช่วงพักครึ่งการแข่งขันบาสเกตบอล NBA ในปี สองพันแปด ณ สนามของทีม Dallas Mavericks รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางแสงสปอตไลท์ที่สาดส่องมายังกลางสนาม เสียงประกาศก้องดังขึ้น แนะนำชายผู้ยืนอยู่กลางเวทีในชุดมวยไทยสุดสง่า เขาคือจาพนมยีรัมย์ หรือทัชกรยีรัมย์
Tony Jaa.
เสียงปี่พาทย์ไทยดังแว่วขึ้น เขาเริ่มร่ายรำด้วยลีลาที่พลิ้วไหว และทรงพลัง เป็นการรำมวยในแบบฉบับเฉพาะตัวที่ผสานทั้งมวยไทยและยิมนาสติกเข้าด้วยกันอย่างลงตัว แสดงถึงความสง่างามและจิตวิญญาณของนักสู้ จากนั้นเสียงดนตรีเปลี่ยนจังหวะ tony jaa พลิกเข้าสู่โชว์การต่อสู้สุดเร้าใจ ลีลาศอก เข่า หมัดและเท้าถูกปลดปล่อยออกมาด้วยความแม่นยำ งดงามแต่เต็มไปด้วยความดุดันในแบบฉบับของมวยไทย สร้างความประทับใจให้กับผู้ชม เสียงปรบมือจากทั้งสนามก็ดังสนั่น ดังกระหึ่ม เสมือนยอมรับในพลังของศิลปะที่เขาได้ถ่ายทอดให้โลกได้เห็น และในคลิปนี้ ผมจึงได้รวบรวมความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ที่ได้ชมโชว์สุดพิเศษของพี่จา มาแปลให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ โดยพวกเขาได้ให้ความคิดเห็นกันไว้ว่า สิ่งที่ทำให้ฉันทึ่งสุดๆคือ tony jaa และทีมของเขา โชว์นี้แบบสดๆ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีถ่ายซ้ำ ทุกอย่างเป๊ะตั้งแต่ต้นจนจบ นี่แหละ มืออาชีพของจริง ขอบคุณมากที่แชร์คลิป สุดยอด ขอเห็นต่อไปครับ ลื่นไหลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เขาทำทุกอย่างเหมือนดูง่ายได้ เหลือเชื่อจริงๆ ทั้งทักษะและความสามารถ สุดยอด ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า tony jaa เดินบนไหล่คนจริงๆ ตอนแรกนึกว่ามีสายสลิงช่วย แต่ไม่เลย ของจริงล้วนๆ เหลือเชื่อมาก ขอให้เห็นต่อไปครับ จังหวะเตะกับหลังของเขา สุดยอดมาก นักแสดงสตันก็ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงแอคชั่นสายศิลปะการต่อสู้ระดับนานาชาติที่ฉันชื่นชอบที่สุด โชว์นี้สุดยอดจริงๆท่านต่อไปครับ โทนี่ โชว์ทักษะออกมาได้แบบเหนือชั้น ทุกท่าทางที่เขาทำดูง่ายราวกับไม่ต้องออกแรงเลย ท่านต่อไปครับ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเปลี่ยนการต่อสู้ให้กลายเป็นศิลปะได้ แต่ tony jaa ทำให้เห็นแล้วว่าร่างกายสามารถสื่อสารได้ดังกว่าคำพูด นี่ไม่ใช่ความเร็วหรือความแรง แต่มันคือความลึกของจิตวิญญาณนักสู้ ขอให้เห็นต่อไปครับ สุดยอดทั้งทักษะที่เหลือเชื่อ และความมั่นใจเกินร้อยที่กล้าโชว์ท่าเด็ดๆ แบบแม่นยำต่อหน้าผู้คนมากมาย รักเลย tony jaa ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า โทนี่คือสุดยอดนักแสดงที่มอบความบันเทิงได้อย่างแท้จริง รักจากอินเดีย ขอให้ tony jaa อยู่ยาวๆไปเลย ท่านต่อไปครับ ถ้าใครได้ดูเบื้องหลังองค์บากจะรู้เลยว่าเขาเจ็บจริงหลายครั้งตอนถ่ายทำ บางจังหวะก็เจ็บหนักด้วยซ้ำ และนั่นแหละคือเหตุผลที่ฉันรักองค์บาก ขอให้เห็นต่อไปครับ จนถึงตอนนี้องค์บากกับต้มยำกุ้งก็ยังเป็นหนังในดวงใจของฉันอยู่ดี ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า tony jaa โชว์มวยไทยในสไตล์ที่แตกต่าง แต่ยังอยู่ในระดับสูงสุดของศิลปะมวยไทยอย่างแท้จริง เขาคือหนึ่งในนักแสดงสายศิลปะการต่อสู้และสร้างภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคนหนึ่ง ท่านต่อไปครับ บางท่าที่เห็นในโชว์นี้ทำให้ฉันนึกถึงตอนเล่นเกม Street Fighter ตอนที่ต้องไปสู้ในด่านประเทศไทยเลย สุดยอดมาก ขอให้เห็นต่อไปครับ เขาทำพวกท่าตีลังกาเตะกลับหลัง ดูง่ายเหมือนแค่เล่นๆ แต่พอดูดีๆ นี่มันเต็มไปด้วยพลังแบบสุดๆ โคตรโหดเลยโทนี่ ท่านต่อไปครับ ฉันเพิ่งมาเจอคลิปนี้ไม่กี่ปีนี้เอง เขากลายเป็นดาราระดับอินเตอร์เต็มตัวไปแล้ว แต่น่าเสียดายที่พักหลังมีแต่ลงสตรีมมิ่งไม่ค่อยได้เห็นบนจอใหญ่เท่าไหร่ ท่านต่อไปก็ได้เข้ามากล่าวไว้ว่า ขนาดฮอลลีวูดยังสร้างอะไรแบบองค์บากไม่ได้เลย หนังที่เคยใกล้เคียงมากที่สุดก็คงต้องย้อนไปถึง Enter the Dragon ของบรูซลีโน่นแหละ ความคิดเห็นต่อไปได้เข้ามาถ่ายทอดเป็นภาษาอาหรับไว้นะครับว่า tony jaa เป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยม มีทักษะสูงในศิลปะการป้องกันตัว และมีความฟิตร่างกายในระดับสูงมาก ขอให้เห็นต่อไปครับ ผู้ชายคนนี้คือคนที่พาองค์บากและมวยไทยไปสู่สายตาชาวโลกในเวลาเดียวกัน ท่านต่อไปครับ ฉันเชื่อเลยว่า tony jaa จะจัดการนักบาส NBA ได้หมดทุกคนแน่นอน ท่านต่อไปครับ เหลือเพียงไม่กี่คนในโลกที่ยังสามารถพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังที่แท้จริงของศิลปะการต่อสู้ ความเบาที่ผสานกับพลัง กลายเป็นการควบคุมร่างกายได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยังสนุกกับมัน โทนี่คือตัวจริงหนึ่งในพันล้าน ขอให้เห็นต่อไปครับ ฉันนี้ไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไม tony jaa ถึงไม่ดังเปรี้ยงในฮอลลีวูดทั้งที่เขาไม่ได้แสดงเก่งนะ แต่เขาคือของจริงในวงการศิลปะการต่อสู้ ทั้งเตะทั้งหักกระดูกทั้งศอกใส่หน้าเรียกว่าครบสูตรนักสู้สายแอคชั่นและยังขายได้อีกต่างหากแต่นี่ไงฮอลลีวูดดันมองข้ามเขาไปฉันเคยอ่านพบว่าชองครอสแวนแดมแค่ไปโชว์ท่าแยกขาให้โปรดิวเซอร์ดูก็ได้เซ็นสัญญาแล้วฮ่าฮ่าฮ่าทั้งที่ฉันรักแวนแดมมากนะแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ tony jaa ทำได้มันแทบกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยบอกตรงๆเสียดายแทนสุดๆขอเห็นต่อไปครับฮอลลีวูดอาจมองข้ามแต่โลกไม่มีวันลืมท่านต่อไปครับตีลังกาได้ลื่นไหลมากๆถ้าในชีวิตจริงสู้กับสิบคนฉันว่าเขาก็เอาอยู่ได้สบายๆขอให้เห็นต่อไปได้เข้ามาถ่ายทอดเป็นภาษาฝรั่งเศสไว้นะครับว่าขอเคารพเลยโทนี่คุณคือนักสู้ที่ยอดเยี่ยมมากฉันเรียนรู้เทคนิคศอกกับเข่าจากคุณและฉันฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นโดยใช้ราวเหล็กที่ทำงานตอนนี้กล้ามเนื้อของฉันแข็งแรงและทรงพลังสุดๆแถมยังเอาท่าศอกไปผสมกับไทเก๊กด้วยนะจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับความคิดเห็นที่น่าสนใจบางส่วนในโลกที่เต็มไปด้วย ซี จี และเทคนิคตัดต่อยังมีชายคนหนึ่งที่เลือกใช้ร่างกายจริงหัวใจจริงและจิตวิญญาณแท้ของนักสู้และนี่ไม่ใช่แค่โชว์แต่คือคำประกาศว่าศิลปะการต่อสู้ของไทยคือศิลปะที่โลกต้องยอมรับและพี่จาคือคนที่ทำให้เสียงนั้นดังก้องไปทั่วโลกแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อโชว์สุดพิเศษของพี่จานี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่อดรนทนฟังกันมาจนจบคลิปหากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอใช้ได้แล้วล่ะก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ